สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีสบายดีพี่โพหมู่คู่บัดสุผู้สุคน ลุงป้าเอาอา
ฮาทานัง
อยู่เมืองนอกเมืองนา <laughs> สบายดี มื้อนี้มา
ฮอดหกพักแล้ว
มาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยหากะฮอด รถพักหากะแล้ว มื้อนี้สิมาพาปลูกผักเออช่องผักข่อยมาดู
เชี่ย
นะท้องก้นจัง ผักเขาก็งามเลยพี่น้องเอ้ยงามหลายเติบ
ไหนใช่
ว้าทางในก้นก็สิแนมเบิ่งในก้นตัวเองก็ได้ มื้อนี้สิพามาปลูกผักพี่น้องเอ้ย นี่ ไปเคยปลูกแน่
กวางตุ้งไต้หวัน
จักผักเพียผักกาดตีนใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ผักแบบบ่แม่นผักแนวพันธุ์ผักบ้านเฮา คะแนวพันธุ์ผักบ้านเฮาต้องแบบซี่ นี่ ผักกาด ตดผักกาดชีสนี่ ใช่ หดก็เอานะอันสายน้ำฉีดใช่เลยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยมุนมีสีช่อยเบิดเซ็ต มันสิมาพาปลูกผัก
ไปสิปลูกใช่
บ่มีบ่อนปลูก
เด้ปลูกบางนั่นเออ
จะ ปลูกขุดขุดหมองนี่แหละคิดว่าขุดให้แน่ค่อยเจ็บแขน
อย่ามาอวยแห้งพิลึกพิลึกไปถ่ายคลิป
ขอโทษเด้อพี่น้อง บาดก็ยังบ่ดีเลย
เฮ้ยอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
ยังเจ็บอยู่พี่น้อง
ขุดโลด
เจ็บเจ็บคันคันมันมัน เป็นแต่อยากบีบอยากค้ำมันตลอด ตื้นแห้งเลยพี่น้องไอ้วานนี่ยังเลิกอยู่ วานนี่แกะอันนั้นออก เอาขี้มิ่นใส่พี่น้องเอ้ย แกนว่ามันบ่เป็นอัน ไม่หยังเป็นกระปูดกระปีดนะ แต่ขนาดนี้มันเถลิกไปชื่อๆกันยัง เสียโฉมเบิดเซ็ต
ไม่ใช่อีห่างกุดนะมันเอาลูกไปป้าเฉยคือไม่เห็นเห็นจะโตเข้าไปเฉย มิดอิ่มจิ้ม
เมื่อบ้านแต่เมื่อวันศุกร์ พี่น้องเอ้ย
มาแล้วบ่ลูกเซฮายเซฮัลโหล
เมื่อละกะเมื่อแปลงห้องสี แปลงห้องสีน้อย ผู้ใดอยากเบิ่งกันสีเข้าเสียห้องสีน้อยก็เบิ่งได้เด้อพี่น้องอยู่ช่อง ที เอ็น เจ Channel ไปเอาไปปลูกผักน้ำกัน อุปกรณ์ในการปลูก ในการเห็ดหนานกันนี่นะพี่น้องเอ้ย เสียมจอกนี่แหละ ขออนุญาตเด้อวินหัวกันอดเอา เห็นไหมพี่น้อง สาดนี่ก็ บดเราจะต้องโงรา งอดอกมันยัง เอาอะไรพี่น้อง คุดที่ไหนก็ตา
เจ้าหยามใช่ค่อย มวยเจ็บเลย มือมันยังตะโกนอยู่
เอาสำได้ หมาน้อยเท่าหนานใหญ่
แล้วแต่เลยเอาที่ความสามารถไปมันเลย ทำนั่นก็ได้เลยแล้วเราก็ยังสิได้ลกมาบงอีก มันก็ต้องได้บงก่อน
ฟักก็เซ็กซี่เกินพี่น้อง หนานฟัก
ผมผักหวาน
สวนเฮาก็หกแห้งนะ
โยปลูกอะไรแนวใช่ กอกดากใส่ท่านผู้ชม
ขอโทษนะพี่น้องปองไป เอาไปสิจ้ะ ไปสิไปเช็ดนม
ก็ไปเปลี่ยนเสื้อแต่ว่า
เนี่ยได้กับบดีเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อก็เสื้อเซ็กซี่
เอาเจ้าคือได้เกิดมันมาเกิดมันมาสิ
เห็นทั้งเพื่อนแล้ว
เอาแล้วบล่างมันบ่มันจะเป็นสีนะ
บ่ได้คนละกิ่งคนละคู่
หักอันนั้นละหักใบเตยแล้วแต่ว่าเนาะ
เราหอกทิ้ง
<laughs> แต่ก็หักผักหวาน ก็ตายแล้วเห็นหมด
เฮ้ย เมื่อยเฉยพี่น้องเอ้ย มันก็ถึกทาง โอ้ยมีหมดแดงไฟอีก
เดี๋ยวข้างข้างข้าง ถึงบทรายก็ต้องราย เออมื้อนี้สิคัดผีก่อน
เกือบกินดาบเสียมเนาะพี่น้อง
เจ้าเครื่องขึ้นเทิงเฮือนหรอบ่
ยัง
เอาเนี่ยมาคัดผีก่อน
งานน้อยๆพี่น้องเอ้ย
แปลงเลยแปลงแล้วก็บดก็ว่าง ก็ตาย
ยัดแต่มันหงำนะ
คิดออกงาน โอเค หมากมันหลายๆเนาะ
พันอะไรที่หมูแพงพี่น้องเอ้ย
ผักคาทองบ่
เอาไปเลยเฮ็ดนานแบบจะพูนบ่
บ่มันไหลออก ยามนี้บ่ต้องจุ่มปูนก็ได้ ยามผดจะเฮ็ดจุ่มปูน
เหนื่อย นานทับอิดพี่น้องเอ้ย ที่ค่อยปลูก ที่ค่อยขุด ลืม มันแดงไฟ เราก็ขุดๆแล้วก็ สับๆให้มันมุนๆพี่น้อง เอาขี้ดินออกอีก เพื่อให้มันเป็น หลุมเลิก เวลาใส่คุณมันจะ บ่ออก คันให้ คันให้สวด เวลาใส่คุณเลย
ถึงบทร้ายก็ต้องรัก
มันสิสูงกว่าดิน เขาหดน้ำแล้วมันสิ คุณมันสิไปเบิดพี่น้อง เฮ็ดขึ้นหนองซ่านี่นะ ในนา
โทรศัพท์จะป้านี่คือโทรศัพท์ใครนะ บอก
กระถูกไพ่แล้ว
ของใครจะป้าใส่
เด้
ฮะ
ในกระตา
พอได้ยินเสียงโทรศัพท์ติ้งติ้ง อ้ากินน้ำหวานหมดจอกนึง น้ำตาลกินก็มอง เป็นแผลที่มันเป็น กินหวานเข้าไป
หวานก่อนจังหดหรือหดแล้วจังหวาน
หวานก่อนนังโฮส
เตียงรถพี่น้องใช่ไหม ก่อนคือเคอะเนี่ยออกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกก่อน มาแต่บ้านก็บ่ได้แวะตลาดพี่น้องเอ้ย ตลาด มันอยู่ไกลโพด มาตะแลง ติดตามกันปลูกกันมื้อนี้ เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ อาจสิสั่น อ้อ ฮ้อน ขนาดตุนเพิ่นว่า หวาน หวานแล้วจะเอาน้ำมาหดเพิ่นว่า ขี้พุ่นเบิดแล้วบ่หมู โอ้ยังอยู่ ของหวานแล้วเขาสิเอาพุ่น ปกพี่น้องเอ้ย ในผักกาดกวางตุ้ง ผักอันนี้ผัดกินแซ่บเลย โอ้ยลืมว่ามีหมดแดงไฟพี่น้องเอ้ย ถุงหนึ่งก็สิหน่อยสิหลาย เป็นไหนพี่น้องเอ้ย เท่านี้ นี่อีกน้อยหนึ่ง เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ขนับก็ฮอดบ่ร้อยเม็ด เกี้ยงตุบ น้อยอะไรพี่น้องเอ้ย วันนี้เราจะเอาพุนมาใส่เบิดบัดนี้ เอาอย่างพี่น้องตัก หลังจากเราหว่านในมันแล้ว เขาก็จะเอาเอาขี้ฝุ่นมาปกไว้หน่อย ขี้ฝุ่นขี้แบ้เด้ เวลามันออกมันจะได้งาม ถ้ามีขี้แกบก็เอาขี้แกบก็ได้ เอามีขี้แกบ ไม่ได้ไปเอา ปีนี้ยังไม่ได้ไปเอาขี้แกบสักที คันเฮาบ่ปกเลย แดดมันถึกแล้วมันสิซีดพี่น้องเอ้ย ไม่พัก เอาขี้ฝุ่นปกไว้ ขั้นตอนต่อไปคือการหดน้ำบัดนี้ นี่ เฮาสิหดแล้วเฮาสิปกไว้ ให้ความร้อน ให้มันมีความร้อนพี่น้องเอ้ย เวลามีความร้อนมันก็ ในมันก็จะตึง มันก็จะแตก ออกค่ะ โอ้ย มดแดงครบ เออสำนี้ก็ถือว่าเป็นอัน เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย ปลูกผักบ่ยากเอาก้อย ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันขึ้นแล้วสิเอาให้เบิ่ง ผักกวางตุ้งเฮา โอ้ย ฮ้อน เบิ่งผักเฮา ผักอ่า กะตีนหมีใกล้สิพอคันส้มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ผักกาดขาว แน่ผักหนานนี่งามเนาะพี่น้องเนาะ ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ นี่กำลังจากเอาพุ่นมาใส่กัน คือคืองามๆอ่อนๆแน่บัดนี้ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้ออย่าลืมกดติดตามให้ช่องอีหลาพะมวนเฮาในเด้อ บ๊ายบาย